เปิดราคาในประเทศไทย Sony Xperia 1 Mark 6 และ Sony Xperia 10 Mark 6 พี่น้องชาวอารยธรรมปี 2024 เตรียมจะเปิดตัวเริ่มต้นเพียงแค่ 16,990 บาทเท่านั้น ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ล่าสุดนะครับมือถือรุ่นนี้ก็ได้มีการถูกนำมาเปิดตัวนะครับในประเทศไทยด้วย ไม่ว่าจะเป็น Sony Xperia 1 Mark 6 แล้วก็ Xperia 10 Mark 6 นะครับ ในส่วนของ Xperia 1 Mark 6 ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าจอที่กว้างขึ้นนะครับเป็น 19.5 ต่อ 9 ใกล้เคียงกับค่ายมือถือในตลาดทั่วไป คือกลับมาเป็นมือถือไซส์ปกติอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ในส่วนของกล้องหลังนะครับก็จะมี Exmor T นะครับประกบคู่ด้วยเลนส์ ZEISS ซึ่งเป็นเลนส์ telemacro นะครับเป็นรุ่นแรกของทางค่าย แต่ยังมีการอัปเกรดนะครับสามารถซูมแบบ True Optical Zoom แบบขยับชิ้นเลนส์ได้จริงนะครับไกลระยะ 75-180 มิลลิเมตรเลยทีเดียว ก็ถือว่าเน้นในเรื่องของออปชันตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับ Human Pose Estimation นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นช่วยการคาดเดาการเคลื่อนไหวของมนุษย์นะ ช่วยเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยให้มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ สเปคของ Sony Xperia 1 Mark ที่ 6 จะอยู่ที่หน้าจอ OLED นะ 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ครับ Touch Sampling Rate 240 Hz รองรับ HDR Snapdragon 8 Gen 3 ครับ RAM 12 GB ROM 256 GB เพิ่มเมมได้ 1.5 TB กล้องเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้าน Telephoto 12 ล้าน กล้องหน้า 12 ล้านพิกเซล ระบบเสียง Hi-Res Hi-Res Wireless 360 องศา Reality Audio เชื่อมต่อเครือข่าย 5G แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว ชาร์จไร้สาย น้ำหนักเพียงแค่ 192 กรัมเท่านั้น ในขณะที่อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ Sony Xperia 10 Mark 4 ขออภัย Mark 6 เนาะ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ OLED นะครับ 6.1 นิ้ว Full HD Plus นะครับ Refresh Rate 60 Hz นะครับ Touch Sampling Rate 120 Hz แล้วก็มีชิปเซตเป็น Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ RAM 8 GB หน่วยความจำ128 เพิ่มเมมได้ 1.5 TB กล้องหลังนะครับ 48 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้าน กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลครับ ลำโพงค่อนข้างมาครบเลย USB Type C 2.0 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วนะครับ กันน้ำกันฝุ่น IP65 ด้วย น้ำหนัก 164 กรัมนะครับ ส่วนตัวนี้วางขายในประเทศไทย ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ราคาที่หลุดออกมาในเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16,990 บาทนะครับ ในส่วนของ Xperia 1 Mark 6 จะอยู่ที่ 49,990 บาทครับ เริ่มต้น สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย